ในคืนที่เขาทรยศพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงหยิบขนมปัง ทรงหักและตรัสว่านี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้ เพื่อระลึกถึงเรา แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยด้วยอากัปกิริยาเดียวกัน ตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา จงทำอย่างนี้ เมื่อใดที่พวกท่านดื่มจากถ้วยนี้ จงดื่ม เพื่อระลึกถึงเรา เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าใครกินขนมปังหรือดื่มจากถ้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างไม่เหมาะสมเขาก็ทำผิดทุกคนจงสำรวจตัวเอง แล้วจึงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้ตระหนักถึง พระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเอง ถูกลงโทษเพราะเหตุนี้พวกท่านหลายคนจึงอ่อนแอและเจ็บป่วยและบ้างก็ล่วงหลับไป แต่ถ้าเราวินิจฉัยตัวเองเราคงไม่ต้องถูกพิพากษา หนึ่งโครินธ์ บทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด